กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอม่วงสามสิบ วันที่ 21 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ณ กลุ่มปลูกพริกบ้านหนองเหล่า หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธี ยันตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายพิสดาร ประดา พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางกนกอร โพสิงห์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน พร้อมนักวิชาการพัฒนาชุมชน ดำเนินโครงการประชุมคณะทำงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ เกษตรแปรรูปท่องเที่ยวโดยชุมชน ครั้งที่ 4 ณ กลุ่มปลูกพริกบ้านหนองเหล่า หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้แทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานี ประธานกรรมการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เข้าร่วมการประชุม ในการนี้อำเภอม่วงสามสิบ นายปรีดา อุ่นอุดม นายอำเภอม่วงสามสิบ ได้มอบหมายให้นายขวัญ พฤกษติกุล พัฒนาการอำเภอม่วงสามสิบ พร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ ผู้นำชุมชน และกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จำนวน 30 คน เข้าร่วมการประชุม จังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินโครงการประชุมกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระดับจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนและกำหนดทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐระดับจังหวัด ขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และติดตามสนับสนุนกลุ่มเป้าหมาย โดยภาคีเครือข่ายประชารัฐ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอม่วงสามสิบ รายงาน